สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ วันนั้นชอบเธอ แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน เพลงที่ฉันเคยฟัง วันนี้ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย เปิดเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟังยังไง ก็คล้ายกันเลย เหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนั้นเท่าไรยังคู่เธอ ฉันไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงได้หมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together เธอคงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและร้องเป็นเพลง ฉันไม่ขอเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเอง และฉันอยากขอฟังมันเรื่อยไป เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ ฉันไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงได้หมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together พร้อมกันทุกคน ฉันไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงได้หมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงสิ
ไม่ได้มาออกอีเวนต์นานพอสมควร โอ้ เสียงใหม่ตั้งแต่ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า
พูดหน่อย
ครับ สวัสดีครับผมวิลเลียมครับ
สวัสดีครับผมเอสครับ จะบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยถ้าใครยังไม่ดู Tempo เนี่ยก็จะไม่รู้จักแต่ถ้าใครดูแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่รู้จัก งงไหม
ก็งงครับ แต่ว่าผมว่าทุกคนอยากฟังแล้ว
ป่ะ
อยากฟังหรือเปล่า
ในทุกการเดินทาง ทางที่อาจจะนาน อาจมีสักวันไม่แน่ใจ การต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ให้ก้าวไป กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างๆมีเธอ เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
Good time with you.
ต่อให้ฟ้าเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไหร่ หากพรุ่งนี้เปลี่ยนไป แต่รักไม่เปลี่ยนไป ตราบเท่าฟ้าสลาย เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงามมองเธอตรงนี้เสมอให้เธอจำไว้เสมอ และอีกไกล กี่ร้อยพันไมล์แม้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมอ่ะไหนๆก็มากันถึงตรงนี้แล้ว อยากจะให้วิลเลี่ยมเอสเนี่ยทักทายแฟนๆทักทายเวสตี้ดีกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามาตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อคืนเลยนะ
อ๋อ
ใช่
มาทำอะไร
กางเต็นท์เลยพี่
กางเต็นท์แคมป์รอน้องๆเลยนะฮะเอ้าทักทายแฟนๆกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับเวสตี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงฝั่งขวาหน่อยครับ
นี่
ฝั่งซ้ายล่ะครับ
ฝั่งซ้ายอย่าไปยอมเขา
คนฝั่งซ้ายด้วย
20 คนทางด้านหน้าล่ะครับ แก๊งบน BTS นะครับ ไม่เล่นด้วยเลย
ไม่รู้ว่า BTS เนี่ยเขามาดูหรือว่าจะรอขึ้นกำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
กำลังจะขึ้น ไปแล้วนะฮะก่อนอื่นเนี่ยว่าก็ว่าเถอะพี่ต้องถามถึงเรื่องนี้จริงๆเรื่องของสงกรานต์ที่ผ่านมา อย่าหาว่าอย่างงนอย่างนี้เลยนะ Brothers
เริ่มเลยเหรอ
มันเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างหนาหูใช่ไหมครับเวสตี้
อ๋อ
คือพี่เนี่ยไปวันที่15ไปวันที่ 15แล้วก็
ครับ ครับ
ครับผม
เจอน้องฮง
อืม
เจอแก๊งน้องฮงเจอแก๊งแบบต้าอู่ออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเราสองคนเอสไปไหม
ผมไป
บอกไป15ใช่ไหม
ใช่ผมไป14 15
ไป14 15ไป 14วันเดียวอ๋อแล้ววันที่14มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ผมไป14 ครับ อ๋อ มันก็ไม่มีอะไรครับจริงๆก็คือ PS เขาเพิ่งมา
ครับ
แล้วผมก็ เพื่อน PS บอกว่า PS ถึงแล้วอะไรเงี้ยผมก็วิ่งไปหาเขาเฉยๆครับ
ก็เดินไปรับมาที่โต๊ะอย่างเดียว
แล้วไปรับไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับก็ตามที่ทุกคนเห็นมัน feel
feel แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกสนานเป็นงานที่สนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับก็หวังว่าปีหน้าจะได้พบเจอกันอีก
ครับ
นะครับที่งานสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันดีของไทยนะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ที่ทำให้เราได้มาเล่นน้ำคลายความร้อนกันในช่วงของเดือนที่มันร้อนมากๆแบบนี้
ใช่ ได้เจอเพื่อนเพื่อนเก่าหลากหลายครับผมใช่
ใช่ ได้เจอเพื่อนทั้งในตึกทั้งนอกตึกเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยแวะมาที่งานของ Space Dunk Oreo Space Dunk ทั้งทีนะครับรู้สึกเหมือนได้ไปท่องอวกาศไหมวิลเลี่ยมเอส
โหก็จริงๆรู้สึกอยู่แล้วเพราะว่าโอริโอเล่นใหญ่ตลอด
จริง
บอกเลยว่าคือถ้าถามว่าดีใจไหมดีใจตลอดเพราะว่าโอริโอเนี่ยเราเห็นตั้งแต่แบบเด็กเลยครับ
ใช่
ใช่แล้วก็วันนี้ก็คอนเซปต์มาในธีมอวกาศด้วยบอกเลยว่าเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่แบบว่าสนใจอวกาศชอบแน่นอน
ครับผม ชอบแน่นอนนะฮะ
ครับผม จริงตื่นเต้นมากตั้งแต่เห็นแบบว่าเห็นแบบบรรยากาศงานเห็นคอนเซปต์แล้วก็แบบโหดูชุด costume แล้วก็แบบโอริโอกินมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบครั้งนี้แบบมีธีมอวกาศมันทำให้ทุกอย่างดูน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะพี่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นตั้งแต่แคมเปญที่แล้วแล้วอะตอนที่ทำกับโปเกมอน
เออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำเป็นลายมิวทูแล้วแบบว่าลายมิวทูนี่คือลายมิวเนี่ยคือแบบว่า resale กันแบบระเบิดระเบ้อ
ใช่คนซื้อกันเยอะมากผมเห็น
อ๋อ
เยอะมากคือแบบว่าตามหาลายเจ้ามิวตัวเนี้ยแล้วทีนี้เนี่ยเราก็มีลายที่พิเศษเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนเนี่ยร่วมเปิดกันในภายหลังแต่
นะใช่ ใช่ ครับ โอเค
พี่ขออนุญาตพาทุกคนทัวร์งานก่อนแล้วกันวิลเลียมเอส
อ๋อได้เลยครับ
พี่จะพาไป2จุดด้วยกันเดี๋ยวพาไปจุดแรกตรงนี้เลยฮะอันนี้เป็น
โอเค
Space Tunnel นะครับวิลเลียมเอส
โอเค
อ๋อโอเคครับผม
ไปเลยไหมครับไปเลยเนาะ
ไปเลย
Let's